อันนี้คือลูกไม้ที่เราจะเนาซ้อนกับผ้าเคปอย่างนี้นะคะ เราทำลูกไม้เป็นตัวเลยค่ะ ให้อิสระต่อกันจะได้ไม่ลังนะคะ แล้วอันนี้ก็คือผ้าเคปผ้าเคปนี่จะต้องปูกาวนะคะ ไม่งั้นเขาจะไม่อยู่ทรง ปูกาวแล้วก็ไปกลิ้ง เวลาต่อแล้วก็โพ้ง เราโพ้งแต่ผ้าเคปตัวลูกไม้เราไม่ต้องโพ้งนะคะ แล้วก็ไปพับชายให้เรียบร้อยค่ะ อันนี้เรากำลังจะประกบกัน อันนี้คือกลางหลัง เดี๋ยวกลางหลังเราจะใส่ซิปนะคะ เราก็จับเนี่ยค่ะ เส้นแนวกลางหลังตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเนา ตอนนี้เรากำลังยึดด้วยเข็มหมุดนะคะ เนาแล้วเขาจะได้อย่างนี้ นะคะ อันนี้คือคอค่ะ เรายึดคอก่อน ตรงนี้คือบ่า คือกลางหน้า แล้วก็คอ ทีนี้ เดี๋ยวเราจะมาเนา อันนี้ข้างหลังค่ะ อันนี้ยังไม่ได้กลัดเข็มหมุดนะคะ นะคะ เราจะต้องมีเส้นเอวนะ ตรงนี้คือเส้นเอว ยึดเส้นเอวซะก่อนค่ะ เอวนอกเอวในให้ตรงกันนะคะ แล้วเราก็ไล่เส้นตรงนี้นะคะ คือเราก็จะต้องกลิ้งใส่ลูกไม้ด้วยนะคะ เราก็ไล่เส้นกลิ้งให้ตรงกันค่ะ แล้วก็กัดเข็มหมุดไว้ก่อน แล้วก็เนานะคะ